สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะคะน้าทะเลพันธุ์นี้ยายตาบ่เก็บเด้อค่ะเด้อเพราะว่าลิกินแตะใบ ลิกินก้านฝรั่งคันเขาเจ้ากินหรือเขาเจ้าอยากเก็บเพิ่นเขาเจ้าตะก้านเนาะค่ะเนาะเอาตะก้านช่อดอกหรือต้นเพิ่นสิบ่หักเพราะว่าเพิ่นสิให้ดอกมันขยายพันธุ์เนาะค่ะเนาะดอกที่เป็นพืชที่สวยงามมาก แล้วก็ ได้แต่ว่า อย่าหักยอดนี่มีหอยคนอยากหักอยู่นี่ ไม่ดีเลย บ่ดีเลยเนาะค่ะเนาะบ่ดีเลยเพราะว่า สิเฮ็ดให้เขาเจ้าเว้าได้ว่า เฮามาทำลายทรัพยากรของเขาเจ้าเนาะค่ะเนาะ นี่บ่ดีเลยถ้ามาหักยอดจั่งซี้บ่ดีเลยค่ะ
มันก็มีให้เห็นที่ยายว่าเขาเก็บนี่
มันแม่นฝรั่ง
นี่ฝรั่งเขานี่มีคนไทยเก็บ
คันฝรั่งเก็บเขาสิเก็บแต่ใบ
นี่เขาจะเก็บแค่นี้นี่เออนี่คือฝรั่งแต่หาทำนะอายเขา
เออเขาสิเก็บแต่ใบ อายเขาค่ะแม่นอาย
อาย นี่
มันสิมีหอยหักอยู่คือกันนี่
อืมมัน
นี่เห็นบ่เห็นบ่คุณหักกินว่าต่อด้วน
เก็บ เออโอ้ยตายหาเลย
พี่น้องค่ะอยากอายเขาเจ้า เสียชื่อเสียงคนไทยหมดเลยค่ะ เฮาบ่เคยเก็บจักเทื่อ
แค่นั้น ข้อยก็บ่เอา
เฮาบ่เคยเก็บจักเทื่อเป็นพืชหายากสิบ่ค่อยเห็นง่ายๆซ้ำผักขมหรือคะน้าข่อยก็เอิ้นคือกันหมดแหม
ข้อยบ่อยาก
<laughs> ข่อยเอิ้นใส่กันแล้วแล้ว เนาะพี่น้องค่ะ ผักคือกันละเนาะเบิ่ง ความงามค่ะ ผักคือกันละ กอบักใหญ่ ใส่ห่อหมกแทนใบยอผัดน้ำมันหอยก็แซ่บเด้อค่ะเด้อ ผัดน้ำมันหอยลวกกินก็แซ่บค่ะ พันธุ์นี้ยังหาง่ายเนาะค่ะเนาะ ขัดอีกพันธุ์หนึ่งคะน้าทะเล คะน้าทะเลพันธุ์ที่แบบ ใบหยิกๆนั่นยายตาบ่เก็บเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าเป็นพืชหายากนะคะเนาะ คันเก็บฝรั่งเขาเจ้าเก็บเขาเจ้าก็สิหลิเอาใบมัน ก่อละใบสองใบเขาเจ้าสิ บ่หักยอดมันเนาะค่ะเนาะคันแม่นฝรั่งเก็บ เพราะว่าเป็นพืชพันธุ์ที่หายากเนาะค่ะ คันขึ้นสูงแน่สิก็สิล้างง่ายแน่พี่น้องค่ะ ใบสิคือใบผักปัง ขี้ดินทรายก่อดีดีเด้อค่ะ ขี้ดินทรายนี่ก่อดีคัก ล้างยาก ล้างยาก มาหาไปเอากออื่น เอากอละ นิดกอละหน่อยค่ะ ไปต่อจ้ะ นี่ คันกอแต่เขาสมบูรณ์แน่เขาก็สิอันใหญ่ค่ะ กอใหญ่ใบใหญ่เนาะค่ะเนาะ หายาก เขาเจ้าใหญ่ช้า เติบโตช้า กำลังงามค่ะพี่น้องค่ะ สวยมาก ผัดน้ำมันหอยแซ่บหลาย ลวกกินกับป่น แม่นหมดค่ะ กอน้อยกอใหญ่ ใช่หมดจ้ะ นี่กอนี่อ่อนๆ เลยค่ะ อ่อนๆ เลย แทนคะน้าหมูกรอบ โอ้ย คือว่าบ่ลม คือลมวอยๆ มาบัดนี้ คุ้มนี่ค่ะ อุดมสมบูรณ์หลาย เสียงน้ำทะเลเด้อค่ะเด้อ เสียงน้ำขึ้นค่ะ มื้อนี้น้ำขึ้น ถ้าซ่อนกุ้งกะเปียกอะค่ะ เป็นหวัดน้อยเด้อค่ะเด้อ คันซ่อนกุ้ง นี่ค่ะ โอ้ย งามหลาย กอใหญ่ใหญ่คุณนาย
ข้อยหาสิเลือกเอาแต่ใบใหญ่ดอกยาย
เด้อ
เพราะว่าอัน ข้อยสิบ่เอายอดดอก เพราะว่าข้อยสิไปเฮ็ดห่อหมกปลา ข้อยอยากได้ใบใหญ่ๆ
ไปห่อแม่นบ่
เออ ไปห่อ
ใบยอดมันจั่งอ่อน เอายอด เอากอละ 3-4 ยอด 4-5 ยอด นี่ค่ะ มันๆ แม่นบ่
มันเค็มกว่า ประหยัดเกลืออีก
เออ นั่น มันๆ เค็มๆ พะนะ โอ้ย <laughs> เพิ่นมุดไปเอาอัน เพิ่นมุดไปเอาอัน อยู่ในกอไม้มันตั้งใบใหญ่นะ
เฮ็ดห่อหมกนะยาย เฮ็ดห่อหมกปลาอีกละยายเนาะ
ห่อหมกปลา
ใส่กะทินะ นำเนาะยาย
ใส่กะทิ เอาไปแทนใบยอ บ่ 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 เอาไปแต่พอกิน
แต่คือว่างั้นล่ะ มันก็ยุบลงดอกหวา ห้องเฮ็ดห้องเฮ็ด
ฮะ <laughs> ได้ ผักกาดสนิมพะนะ บ่แม่นอันนี้ล่ะที่เจ้าว่าอยู่นำทะเลบ่แม่น คนละอัน นี่เด้ใบใหญ่ๆ เอาละติ